ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 10 อันดับอนิเมะมาเฟีย อันดับที่ 10 Phantom Requiem for the Phantom ในวงการมาเฟียของอเมริกานั้นมีองค์กรหนึ่งที่มีนามว่า Inferno เป็นองค์กรลึกลับที่ได้รับการกล่าวขานกันว่ามีนักฆ่าที่แข็งแกร่ง และมีความสามารถที่สูงที่สุดที่ได้รับฉายาว่า Phantom เรื่องราวเริ่มที่พระเอกของเรื่องที่ได้มาท่องเที่ยวยังต่างประเทศ และดันซวยโดนองค์กร Inferno จับไปลบล้างความทรงจำที่มีทั้งหมด แล้วล้างสมองปลูกฝังความสามารถต่างๆ เพื่อให้เป็นนักฆ่า อันดับที่ 9 K Project ในโลกมีกลุ่มผู้มีพลังเหนือธรรมชาติอยู่ทั้งหมด 7 กลุ่ม และมีสีเป็นสัญลักษณ์เฉพาะของแต่ละกลุ่ม ผู้นำของแต่ละสีจะถูกเรียกว่าราชา ยาชิโร่ อิซานะ เป็นนักเรียนธรรมดาของโรงเรียนมัธยมปลายอาชินากะ และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อยาชิโร่ถูกลอบทำร้ายโดยกลุ่มสีแดง ยาชิโร่ได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลนามว่าคุโรยาโตงามิ เจ้าของฉายาหมาดำ จนหลบหนีพ้นแต่เมื่อมาถึงสถานที่ปลอดภัย คุโรกลับจะฆ่ายาชิโร่เสียเอง อันดับที่ 8 Arcana Familia เป็นองค์กรที่พวกเขาทำหน้าที่ปกป้องเกาะเลกาโลในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จากภัยคุกคามต่างๆ จากโลกภายนอก เช่นพวกโจรสลัด พวกองค์กรก่อการร้ายต่างๆ ซึ่งแต่ละคนภายในองค์กร Arcana Familia ล้วนแล้วแต่มีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกัน ภายใต้การทำสัญญากับไพ่ Arcana อันดับที่ 7 Jormungand เป็นเรื่องราวของกลุ่มนายหน้าค้าอาวุธสงครามใต้ดิน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อสมาชิกใหม่ที่เข้ามาในกลุ่มเป็นทหารรับจ้างเด็กหนุ่มวัยกระเตาะที่ต้องมาพบกับการทำสงคราม แต่กลับต้องมาอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยห่ากระสุนคมมีด และเลือดไหลอาบนองไปทั่วทุกหนทุกแห่ง อันดับที่ 6 Darker Than Black Hell Gate ปรากฏขึ้นพร้อมกับท้องฟ้าที่เราคุ้นเคยก็ถูกบังด้วยท้องฟ้าปลอมๆ ดวงดาวก็หายไป ส่วนดาวที่คนทั่วไปมองเห็นนั้นกลับเป็นดาวสิ่งมีชีวิตของเหล่าผู้ทำสัญญา ที่พลังอำนาจของพวกเขาเกิดขึ้นพร้อมๆกับการปรากฏของ Hell Gate แต่ก็ต้องแลกด้วยการจ่ายค่าตอบแทนเมื่อใช้พลังนั้นๆ แต่คนทั่วไปไม่มีใครรู้จักผู้ทำสัญญา มีเพียงรัฐบาลหน่วยงานชั้นสูงกับพวกอาชญากรเท่านั้นที่รู้ โดยตัวเอกของเรื่องชื่อว่าเฮ ผู้ทำสัญญาขององค์กรนิรนามกับทีมงานอีก 3 ชีวิต ที่มีภารกิจต้องจัดการกันในโตเกียวแห่งนี้ อันดับที่ 5 Black Lagoon บริษัทรับจ้างขนของสารพัดไม่ว่าจะของหนีภาษีอาวุธเถื่อนหรือแม้กระทั่งคน และบางครั้งก็เป็นโจรสลัดไปปล้นเรือชาวบ้านเขา โดยมีถิ่นฐานตั้งอยู่ในเมืองเถื่อนที่ชื่อว่าลอนาปลา ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศไทย อันดับที่ 4 Durarara เด็กหนุ่มมิคาโดะผู้ที่เดินทางมายังอิเคบุคุโระเพื่อศึกษาต่อ และเริ่มได้รับการเปิดเผยความต้องการของตัวตนของตนเองกับตัวตนของคนรอบข้างมากมาย ทั้งซับซ้อนและวุ่นวาย หญิงสาวไร้หัวเซลตี้ที่ตามหาหัวของตัวเอง เพื่อนำตัวตนเดิมกลับมา ชินละผู้กำชะตาของเซลตี้และองค์กรลับที่มีชินละดำเนินงานอยู่เบื้องหลังความลับ มิคาโดะผู้มีอดีตกับกลุ่มแกนนำของอิเคบุคุโระไซมอนผู้ต่อกรกับชิซึโอะเพื่อห้ามต่อสู้กับอิซายะ อังลิผู้อยู่เหนือกฎเกณฑ์และเป็นเงื่อนงำสูงสุดของจุดเชื่อมแห่งเหตุการณ์ อันดับที่ 3 Baccano เรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาในยุคข้าวยากหมากแพง และบรรยายถึงเรื่องราวของกลุ่มคนหลายกลุ่ม ตั้งแต่นักเล่นแร่แปรธาตุ ขโมย แก๊งมาเฟีย และแก๊งกาโลนาซึ่งคุมอิทธิพลมืดในอิตาลี ซึ่งในแต่ละกลุ่มนั้นที่กล่าวมาก็หาได้มีส่วนเกี่ยวเนื่องกันแต่อย่างใด แต่ต้องการจะฆ่ากันเองด้วยซ้ำ แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นเมื่อคนเหล่านี้ดันไปดื่มเหล้าน้ำอมฤตที่เชื่อกันว่าผู้ที่ได้ดื่มจะเป็นอมตะไม่มีวันตาย พอมีบาดแผลใดๆก็ตามแผลจะสมานอย่างรวดเร็ว และแล้วเรื่องมันก็เกิดความปั่นป่วนเกิดขึ้น เมื่อกลุ่มมาเฟียที่เก่งกาจจนไม่มีใครสามารถฆ่าได้ ต้องมาเผชิญกับกลุ่มคนที่ถึงฆ่าได้ก็ไม่ตาย การวางแผนที่ซับซ้อนการคำนวณและกลยุทธ์ต่างๆนานา ก็ถูกงัดออกมาใช้มากมาย อันดับที่ 2 GANGSTA คู่หูนิโคลัส อดีตทหารรับจ้างที่พิการทางหูและวอลลิก อดีตคุณหนูที่ผันชีวิตเป็นพวกนอกกฎหมาย ทั้งสองผู้ซึ่งมีหมายจับอาศัยในย่านที่เสื่อมโทรมของเมืองที่มีทั้งมาเฟีย นักเลง โสเภณี ตำรวจชั่ว พวกเขาคอยรับงานในพื้นที่แห่งนี้ อันดับที่ 1 Reborn เรื่องราวของซาวดะซึนะโยชิ เด็กหนุ่มม.ต้นที่ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง ใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยไปวันๆ ทำอะไรก็ห่วยไปหมดซะทุกเรื่อง จนได้ฉายาว่าซึนะจอมห่วย แต่อยู่มาวันหนึ่งคุณแม่ของเขาได้จ้างครูสอนพิเศษมาสอนเขา ครูสอนพิเศษนามว่า Reborn ซึ่งมองดูเผินๆแล้วเป็นเด็กทารก แต่จริงๆแล้ว Reborn มีอาชีพหลักเป็นนักฆ่ามือชั้นเซียน แถมยังมาเพื่อที่จะฝึกให้ซึนะเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียรุ่นที่ 10 ต่อไปอีกต่างหาก จบไปแล้วกับ 10 อันดับ ตอนหน้าจะพูดถึงเรื่องอะไร ฝากติดตามและกด Subscribe กันด้วยนะครับ